สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผลฮานอยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ ตัวที่แอดฟันให้แล้วก็ตัวเจาะ หลุดหมดเลยนะครับ แอดก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ก็เข้ามาเพียงตัว ตัวรองนะครับของ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ รอบพิเศษนะครับ แอดให้วาง หนึ่ง กับ หก นะครับ เลขเจาะนะครับ ให้หนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งหกครับ หนึ่งสาม หนึ่งสองนะครับ และตัวเจาะหกนะครับ หกศูนย์ หกห้านะ หกเก้า หกสี่ ชุดกันแล้วเลขสามตัวนะครับ หนึ่งห้านะครับ หกเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งสามนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ แอดฟันให้ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ หนึ่ง และตัวเจาะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม เอหกเก้านะครับ วันนี้ก็ อย่าทุ่มเยอะนะครับ เพราะว่าเมื่อวานหลุดหมดเลยนะครับ ก็ให้เสี่ยงโชคเอาแค่ค่ากับข้าวนะครับ ฮานอยปกตินะครับ แอดวางให้ ศูนย์กับเจ็ดนะครับ ตัวเจาะนะครับ ให้ ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง และเจ็ดเก้านะครับ ชุดกันนะครับกับเลขสามตัว ศูนย์สาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่ เจ็ดศูนย์ สอง แอดฟันศูนย์ให้นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ และตัวฟันสองตัวนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์สองและเจ็ดห้านะครับ ฮานอยวีวีนะครับ แอดวางให้ หก และสองนะครับ ตัวเจาะนะครับหกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า สองสาม สองหก สองเจ็ด สองเก้านะครับ ตัวกันและสามตัวนะครับ หกศูนย์ สองหนึ่ง สอง เจ็ด สองห เก้า แอดฟันหกให้นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ตัว ฟันเจาะสองตัวนะครับ หกเจ็ด หกเก้า และสองหกนะครับ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โชคดีรับทรัพย์ไปรวยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ผลหวยลาวพัฒนานะครับ รอบชดเชยนะครับ แอดวางให้นะครับ สามกับสองนะครับผลออก หนึ่งสามแปดนะครับบนแล้วก็ล่างศูนย์หนึ่งนะครับ เข้าทางตัวฟันสำหรับสายวิ่งสายรูดแล้วก็ ตัวเจาะสามแปดนะครับ ก็ขอยินดีกับ สมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ เลขเด่นนะครับ แอดวางให้ ยังเป็นเลขเดิมนะครับ สาม กับเจ็ดนะครับ ตัวฟันเจาะนะครับ สามหนึ่งนะครับ สามสอง สามศูนย์ และสามหกนะครับ วันนี้ไปไวนิดนึงนะครับเดี๋ยวดึก และตัว ฟันเจาะ เจ็ดนะครับเจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ด หก เจ็ดสอง เลขสามตัวนะครับ แอดให้เป็น เจ็ด สามศูนย์ และ สาม เจ็ดสามนะครับ ทุก เลขกันนะครับ ให้เป็นสามแปดนะครับ และเจ็ดศูนย์ มาดูเลข ฟันกันบ้างนะครับ แอดก็ยังฟันสามให้นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใด ชอบเจ็ดก็ วิ่งเจ็ดแทนสามก็ได้นะครับ เจ็ดก็เป็นเลขเด่น เหมือนกับ เลขสามเหมือนกันนะครับ ตัวฟันเจาะสองตัวนะครับ สามศูนย์นะครับ สามหก และเจ็ดสามครับ เอสก็ขอให้ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ปังๆเหมือนกับผล วันที่ยี่สิบสามนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรับทรัพย์รวยๆขอขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ